นิทานเรื่องสุวรรณยอดชายผู้กล้า ในหมู่บ้านเล็กๆแห่งหนึ่ง ท่ามกลางป่าเขียวขจีและทุ่งนาอันงดงาม ชายหนุ่มชื่อสุวรรณเป็นที่รู้จักในหมู่บ้าน ว่าเป็นคนกล้าหาญมีความเข้มแข็งทั้งร่างกายและจิตใจ แต่สิ่งที่ทำให้ผู้คนชื่นชอบเขามากที่สุด คือความอ่อนโยนและจิตใจที่เมตตา เขามักจะช่วยเหลือผู้คนในหมู่บ้านเสมอ วันหนึ่งขณะที่สุวรรณเดินผ่านตลาดในหมู่บ้าน เขาเห็นหญิงสาวคนหนึ่งนามว่าพวงมณี หญิงสาวผู้อ่อนโยนและมีจิตใจดี นางกำลังช่วยผู้เฒ่าขายของในตลาด ด้วยรอยยิ้มอันอ่อนหวาน สุวรรณแอบยิ้มเล็กน้อยเมื่อเห็นความใจดีของนาง เจ้าช่างมีจิตใจงามช่วยเหลือผู้เฒ่าเช่นนี้ ข้ารู้สึกชื่นชมเจ้าจริงๆ พวงมณีหันมายิ้ม นางตอบรับด้วยน้ำเสียงอ่อนโยน เป็นเพียงสิ่งเล็กน้อยที่ข้าทำได้เท่านั้นเอง ท่านสุวรรณก็เคยช่วยเหลือคนในหมู่บ้านเสมอ ข้าเองก็ชื่นชมท่านไม่น้อย สุวรรณรู้สึกประทับใจในคำพูดของพวงมณี ทั้งสองเริ่มสนทนากันและเริ่มเกิดความผูกพันผ่านคำพูดที่เต็มไปด้วยความเมตตา และความเคารพต่อกัน แต่ในหมู่บ้านนั้นยังมีชายอีกคนหนึ่งชื่อนนทรีเขาเป็นคนที่นิสัยไม่ดีและชอบรังแกเอาเปรียบผู้อื่นอยู่เสมอ นนทรีเห็นสุวรรณและพวงมณีเริ่มสนิทสนมกัน เขารู้สึกอิจฉา และต้องการครอบครองพวงมณี นนทรีจึงวางแผนรังแกสุวรรณและทำให้พวงมณีหวาดกลัว วันหนึ่ง นนทรีเดินมาพบสุวรรณขณะเขากำลังทำงานช่วยเหลือผู้คนในหมู่บ้าน เขาเข้ามาพูดด้วยน้ำเสียงท้าทาย สุวรรณ เจ้าคิดว่าตัวเองดีเด่นนักหรือ ทำไมทุกคนถึงต้องชมเชยเจ้าเช่นนี้ ข้าทำดีกว่ามิได้หรือ สุวรรณมองนนทรีด้วยความสงบ ไม่โกรธเคือง เขาพูดด้วยน้ำเสียงนุ่มนวล การทำดีไม่ได้เป็นเรื่องของการแข่งขัน ทุกคนสามารถทำดีตามใจตน แต่สิ่งสำคัญคือ ความตั้งใจที่บริสุทธิ์ นนทรียิ่งโกรธมากขึ้นที่คำพูดของสุวรรณฟังดูสูงส่ง เขาพยายามทำให้อีกฝ่ายเสียหน้า ข้าจะทำให้เจ้าเสียชื่อเสียง และพวงมณีจะต้องเห็นว่าเจ้ามิได้แข็งแกร่งเช่นที่คนพูดถึง วันหนึ่ง นนทรีพบโอกาส เขาเข้าไปหาพวงมณีขณะที่นางกำลังเก็บดอกไม้ในสวน เขาพยายามพูดจาใส่ร้ายสุวรรณและทำให้นางหวาดกลัว พวงมณี ข้าขอเตือนเจ้านะ เจ้าสุวรรณน่ะมิใช่คนดีเช่นที่เจ้าคิด เจ้าควรระวังตัวเอาไว้ พวงมณีมองนนทรีด้วยแววตาสงสัย แต่ก็ไม่หลงเชื่อคำพูดของเขา นางพูดด้วยน้ำเสียงมั่นใจ ข้าเชื่อในสิ่งที่ข้าเห็นและรู้สึก สุวรรณเป็นคนดี ท่านไม่ควรพูดเช่นนี้ นนทรีโกรธที่พวงมณีไม่ยอมเชื่อฟัง เขาเริ่มใช้วาจาข่มขู่ ถ้าเจ้าไม่เชื่อ ข้าจะทำให้เจ้ารู้ว่าข้าพูดความจริง ก่อนที่นนทรีจะทำอะไรต่อไป สุวรรณก็ปรากฏตัวขึ้น เขามองนนทรีอย่างเข้มแข็ง หยุดเถิดนนทรีการรังแกผู้อื่น จะไม่ทำให้เจ้ามีความสุข ความดีเกิดจากใจ ไม่ใช่การข่มเหงผู้อื่น นนทรีมองสุวรรณด้วยความโกรธ แต่เขารู้ว่าตนไม่มีทางชนะสุวรรณได้ทั้งทางกายและใจ นนทรีจึงถอยไปอย่างไม่พอใจ หลังจากนนทรีจากไป พวงมณีมองสุวรรณด้วยแววตาที่เต็มไปด้วยความขอบคุณ ท่านสุวรรณ ขอบคุณที่ท่านมาช่วย ข้าไม่รู้ว่าควรทำอย่างไร ถ้าไม่มีท่าน สุวรรณยิ้มอย่างอ่อนโยนและตอบรับ ข้าทำเพียงสิ่งที่ถูกต้อง ไม่ว่าข้าจะอยู่หรือไม่ เจ้ายังแข็งแกร่งและมีหัวใจที่งดงาม จำไว้ว่าความดีของเจ้าคือสิ่งที่ไม่มีใครพรากไปได้ พวงมณียิ้มกลับอย่างอ่อนหวาน ทั้งสองต่างรู้ว่าความสัมพันธ์ของพวกเขาได้แน่นแฟ้นขึ้นจากเหตุการณ์นี้ หลังจากที่นนทรีได้เห็นความเข้มแข็งและความดีของสุวรรณและนนทรีเขาเริ่มรู้สึกสำนึกผิดกับการกระทำของตน และในที่สุดเขาตัดสินใจที่จะเปลี่ยนแปลงตนเอง ข้าได้เรียนรู้แล้วว่าการรังแกผู้อื่นไม่ทำให้ข้ามีความสุข ข้าอยากขอโทษทุกคน และข้าอยากเริ่มต้นใหม่ สุวรรณและพวงมณียอมให้อภัยนนทรีและด้วยความเมตตาของพวกเขา นนทรีได้เรียนรู้ว่าความดีคือสิ่งที่สามารถเรียนรู้และเปลี่ยนแปลงได้จากใจ ก็จบลงไปแล้วนะคะสำหรับนิทานเรื่องนี้ ถ้าชอบนิทานเรื่องนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้กับช่องครูสาวพารู้ด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปสำหรับวันนี้ขอบคุณค่ะ